จะไปไหน
ไปตรวจน้ำตาล ตื่นเต้นมากอะทุกคนก็คือเดี๋ยวกินข้าวไปก่อนนะคะคือเขาให้กินข้าวเช้าอะไรเงี้ยไปเลย ก็เลยเดี๋ยวจะกินเป็นนมโปรตีนสูงปกติมื้อเช้าก็จะกินประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็ค่อยไปตรวจน้ำตาลที่นู่นแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่ารายละเอียดไปเล่าอีกทีที่นู่นละกัน
อันนี้ถุงมือไม่ไม่ไม่เปื้อนอะไรนะคะใส่เลย
ค่ะ
เอาเยอะไหม
อีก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 หนึ่งนะคะ
อันนี้ท้องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
แต่ก็คือหลังกินแก้วนี้ก็ดื่มน้ำนิดนึงได้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวให้ ดื่มแค่ที่ให้เท
โอเค
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ลองทานกันนะคะเผื่อมัน อยากเพิ่มจะได้บีบให้ เอาเพิ่มไหม
ได้อยู่
กินเลย
ก็วันนี้นะคะทุกคนมาตรวจน้ำตาลนะคะเมื่อกี้ไปกลืนน้ำตาลไปแล้วห้าสิบกรัมการกลืนน้ำตาลคืออะไรก็คือเป็นการตรวจเบาหวานในการตั้งครรภ์นั่นเองแล้วก็อันนี้รอเพื่อจะไปเจาะเลือดอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะก็เลยมานั่งเมาท์มอยกันก่อนว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องตรวจน้ำตาลแล้วแบบต้องตรวจทุกคนไหมหรืออะไรยังไงก็คือการตรวจน้ำตาลนะคะมันจะเป็นการหาเบาหวานในการตั้งครรภ์ใช่ไหมซึ่งปกติแล้วคุณหมอนะคะจะนัดที่ช่วงที่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดสัปดาห์ในการตั้งครรภ์ซึ่งตอนนี้แป้งยี่สิบแปดสัปดาห์พอดีนะคะก็บอกก็เลยให้มากลืนน้ำตาลเนาะซึ่งการกลืนน้ำตาลครั้งแรกจะอยู่ที่ห้าสิบกรัมถ้าเกิดว่าผ่านค่าไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิกรัมก็คือถือว่าโอเคไม่ต้องตรวจรอบถัดไปแต่ว่าถ้าเกินก็จะต้องมาตรวจรอบถัดไปหลังจากเกินน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมนะคะโอเคจบไปในเรื่องของการกลืนน้ำตาลนะทุกคนคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยปกติฉันก็ไม่ได้เป็นเบาหวานนะแล้วทำไมตอนท้องฉันถึงจะเป็นเบาหวานใช่ไหมคือที่เราหาข้อมูลมานะทุกคนการเป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าเบาหวานในคนปกติเพราะว่าตอนที่เราตั้งท้องใช่ไหมมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาในคนท้องอ่ะมันจะไม่ต้านการทำงานของอินซูลินแบบมันจะออกเลยในการต้านการทำงานของอินซูลินซึ่งเอ่อคนท้องที่เป็นผู้หญิงเขาปกติแล้วเนี่ยตับอ่อนอ่ะก็จะเอ่อสร้างอินซูลินออกมาได้ไม่เพียงพอตามความต้องการอยู่แล้วไปเจอกับฮอร์โมนตัวนี้ที่ต่อต้านการทำงานของอินซูลินอีกมันก็เลยแบบโมเชฟเชโชได้ทุกคนมันก็เลยเหมือนกับว่ายิ่งทำงานได้ไม่ดีนะคะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยอาจจะสูงได้ ง่ายกว่าคนปกติ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้คือผลเสียในการเป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์ก็จะส่งผลต่อแม่หรือว่าต่อลูกใช่ไหมที่จริงคือส่งผลทั้งคู่นะคะทั้งแม่แล้วก็กับลูกเลยแต่ว่ากับลูกเนี่ยก็คือเราคิดภาพว่า เอ่อตัวแม่กำจัดน้ำตาลได้ไม่ดีใช่ไหมแล้วลูกก็คือรับยารับอาหารอะไรเงี้ยจากแม่ เพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดของแม่ก็จะแบบส่งผ่านเข้าไปสู่ลูกแบบโดยตรงนะคะแล้วเหมือนกับลูกก็จะต้องผลิตอินซูลินขึ้นมาให้มากพอเพื่อที่จะกำจัดน้ำตาลอันนี้ให้ได้ทำให้การที่เหมือนพอเขาผลิตอินซูลินมากๆเนี่ย ตัวร่างกายเขาก็จะแบบเหมือนตัวโตขึ้นหรือว่าตัวโตผิดปกติแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการคลอดยากแล้วก็บาดเจ็บระหว่างคลอดได้ ส่วนของคุณแม่นะคะของคุณแม่เนี่ยก็คือจะมีความเสี่ยงในระยะยาวหลายๆอย่างเหมือนกันแต่ว่าหลักๆเลยก็คือมันจะมีการเรื่องที่ลูกเนี่ยตัวโตเกินไปแล้วก็อาจจะคลอดยากเหมือนกันอาจจะเกิดการบาดเจ็บระหว่างการคลอดด้วยเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็จะต้องควบคุมน้ำตาลนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าน้ำตาลเราจะเป็นยังไงนะคะทุกคนสวยขึ้นมาเลยอ่ะ
ก็คือก็คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะ หมออะ พยายาม บอกเราว่า ต้องมาตรวจน้ำตาลแหละแต่ว่าไม่ต้องงดอาหารไม่ต้องลดอาหารอะไรเลยเพราะว่าหมอไม่ได้อยากให้
อืม
อ่าลดอาหารเพื่อมาตรวจน้ำตาลหรือคุมอาหารเพื่อมาตรวจน้ำตาลเพราะว่าถ้าคุมอาหารเพื่อมาตรวจน้ำตาลเนี่ยกลายเป็นว่า
ใช่
เราจะไม่ได้ผลลัพธ์มันจริงๆเพราะว่าถ้าคุณแม่แบบคุมอาหารมาตรวจน้ำตาลเอ้าน้ำตาลไม่เกินไม่เป็นเบาหวาน
ใช่ เหมือนหลอกตัวเองอ่ะเหมือนหลอกตัวเอง
แล้วก็กลับไปกินแหลกอะไรเงี้ยเออมันก็คือกลายเป็นว่ามันไม่ได้รับผล
อืม
อ่าผลลัพธ์จริงๆในการตรวจ
ซึ่งคุณหมอก็คือบอกก่อนเลยว่าโอเคเดี๋ยวจะมาตรวจน้ำตาตอนช่วงเดือนนี้นะแล้วคุณก็เลือกเลยว่าคุณจะกินแบบไหนจะกินแบบไหนก็คือกินแบบนั้นให้ตลอดจะกินแบบอ่ะกินข้าวสามมื้อก็กินข้าวสามมื้อตลอดไปไม่ก็คือตั้งแต่ก่อนจะมาตรวจและหลังตรวจก็คือทำแบบนี้แต่ถ้าจะไม่กินก็ต้องไม่กินตลอดไม่ใช่แบบว่าไม่กินตอนนี้พอตรวจผ่านแล้วก็ไปกินแบบตะบี้ตะบันกินแบบอุ้ยเพลินฉันแบบไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายตอนนั้นอะเราก็จะไม่รู้แล้วว่าเราจะเราเป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์อะไรแบบนี้เออ
เออ อืม อืมอืม ใช่ใช่เราเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าอ่าก็คือที่ที่หมอบอกเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งก็คือหมอบอกว่าคุณจะคุมอาหารคุมน้ำตาลก็ได้แต่ว่าถ้าคุณเลือกจะคุมแล้วก็คือจะต้องคุมแบบนี้จนกว่าจะคลอด
ใช่จนกว่าจะคลอดนะคะไม่ใช่จนกว่าจะตรวจเออจนกว่าจะคลอด
อ่า จนกว่าจะคลอดอ่าใช่ทีนี้ทีนี้หรือถ้าถ้าไม่คุมเนี่ยก็คือกินไปเลยกินปกติเลยแล้วทีเนี้ยค่อยมาดูผลเบาหวานถ้าผลเบาหวานออกมาเป็นบวก เนาะก็คือ
ออกมาผ่าน
ไม่ออกออกมาเป็นเบาหวาน
ออกมาออกมาเป็นเบาหวาน
ก็คือณตอนนั้นน่ะเราจะถูกบังคับ
อ่า
ว่าเราเป็นเบาหวานแล้วค่อยคุม
อ่าใช่
ก็คือค่อยคุมหลังจากนั้นอะไรประมาณ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเลือกเลยว่าจะยังไงแต่ว่าของแป้งก็คือ เออพี่ปอก็คือให้ให้ให้คุมแป้งประมาณหนึ่งเลย ตั้งแต่แต่เราก็คุยกันแล้วแหละว่าเราจะ คือแป้งก็สมัครใจด้วยที่จะคุมเพราะว่าส่วนตัวน้ำน้ำหนักอ่ะมันขึ้นเร็วแล้วก็ ขึ้นค่อนข้างเออแบบด้วยตัวเราแบบตัวแบบอ้วนอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนก่อนตั้งท้องอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากให้น้ำหนักขึ้นแบบเยอะมากๆมากๆในช่วงที่เราตั้งครรภ์ เออแล้วก็คืออีกอันหนึ่งนอกจากไม่อยากอ้วนแล้วก็คือไม่อยากให้ลูกน้ำหนักตัวโตเกินเกณฑ์อ่ะ เออก็คือกลัวห่วงลูกด้วยว่าแบบลูกจะตัวโตเกินเกณฑ์หรือเปล่าก็เลยเลือกที่จะแบบว่าคุมแป้งแต่ก็ยังกินนะไม่ใช่ว่าไม่กินเลยก็คือกินบ้างถ้ามีแบบ
อืม ก็คือหลักๆหลักๆจะพยายามให้ไม่กิน ข้าวหรือเส้นอะไรที่มันเป็นแป้งอะเป็น
อ่าใช่ใช่ก็คือ
เป็นคาร์โบไฮเดรตหลัก
ใช่เราอาจจะกินเป็นแบบสลัดปลาแซลมอนแบบมีโปรตีนมีผักมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามไม่กินแป้ง
ก็คือหาหาคาร์โบไฮเดรตหลักจากอาหารอื่นๆที่ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งโดยตรงอะไรประมาณ
ใช่ ใช่หรือว่าบางทีแบบมีมื้อพิเศษอะไรเงี้ยก็กินกินปกติอะไรอย่างนี้แต่ว่าแค่แบบว่าพยายามในคุมในในแบบประจำวันให้ได้
อืม
ก็ก็ดีนะวิธีนี้ จากแบบเดือนนั้นที่น้ำหนักขึ้นสามโลก็แบบลดลงมาแบบประมาณเป็นสองโล
อ๋อตอนนี้สองโลครึ่ง
เดือนนี้ขึ้นอีกแล้วไปพัทยามาสองวันงงมากกลับมาแต่ว่ายังไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ไม่รู้เออประมาณนั้นค่ะ
อ่า
เพิ่งเดินกลับมา
อ๋อไม่ได้กลับมาใช่ไหม ไป survey มาใช่ไหมคะ มีชื่อถูกต้องนะคะ
ค่ะ
กำมือนิดนึงนะคะ กลัวเข็มไหม
ไม่บอก แต่เส้นหายากอะกวน
ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
น้ำตาลเกินทุกคน ก็คือมันห้ามเกินร้อยสี่สิบแต่ว่าของเราก็คือตรวจได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะก็เลย นัดคุณหมอมาอีกรอบหนึ่ง
วันมะรืน
สัปดาห์หน้าเออประมาณสองสองสามวันก็คือมาตรวจ เอ่อ กลืนแบบหนึ่งร้อยกรัมซึ่งกลืนหนึ่งร้อยกรัมมันจะห้ามต้องงดน้ำงดอาหารมาแปดชั่วโมง แล้วก็ระหว่างนั้นก็คือเจาะสี่เข็มห่างกันชั่วโมงละเข็ม ระหว่างนั้นห้ามกินอะไรเลยแล้วก็ รอดูถ้าเกิดมีสองค่า ในสี่ค่าเกินหรือว่าผิดปกติ ก็จะเท่ากับว่าเป็นเบาหวานในการตั้งครรภ์เราก็จะต้องไปหาคุณหมออายุรกรรมเพื่อคุยอีกทีหนึ่ง ประมาณนั้นค่ะ
เดศูนย์เจ็ดสาม
มีคนงองแงแล้วหนึ่ง มีคนงองแงแล้วหนึ่ง ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม
กระโดดน้ำหนักเยอะ
เออ แต่ตอนกินอร่อย เออค่อยๆปรับ ไม่ใช่ค่อยๆปรับเดี๋ยวก็ปรับได้แล้ว เอ๊ะ เว้ย
เอ็นเดศูนย์แปดแปดศูนย์ที่ห้องตรวจเจ็ด
วันนี้ทุกคนมากลืนน้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมจ้ารอลุ้นนะคะว่าจะเป็นยังไงก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยมาก็คือเดี๋ยวไปเจาะเลือดก่อนแล้วก็คือที่เนี้ยแบบกลืนน้ำตาลร้อยกรัมเขาจะให้ คาเข็มไว้เลยอ่ะก็คือเจาะไว้ที่ข้อมือแล้วก็คาเข็มไว้เลยจะได้ไม่ต้องเจาะหลายรอบนะคะ
เป็นเข็มซิลิโคน
เออเป็นเข็มซิลิโคนแล้วก็เจาะแล้วก็เดี๋ยวดึงออกก่อนเข็มหนึ่งแล้วก็กลืนน้ำตาลร้อยกรัมแล้วก็ค่อยดึงอีกชั่วโมงละเข็มอีกสามเข็มทั้งหมดสี่เข็ม นี่ค่ะ อันนี้เจาะไปแล้ว เอ๊ะ สามเข็มเนาะ ก็คือข้างล่างเมื่อกี้เข็มหนึ่งก่อนกลืนนะ อุ้ย ลูกดิ้น ลูกดิ้นมือถือเกือบหล่น ตอนนี้ก็ กำลังนอนรอเข็มสุดท้ายอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้เจาะไปแล้วสามเข็มแล้วค่ะ ก็ที่เนี่ยโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเขาจะ คาเข็มไว้แบบนี้เลยก็ดีนะ จะได้ไม่แบบโดนเจาะหลายๆรอบ
ก็คือตอนอยู่ข้างล่างตอนใส่เข็ม เขาจะ ใส่ข้างล่างเนาะที่ห้องฉุกเฉิน
ใช่ ให้ที่ห้องฉุกเฉินเจาะให้ เพราะจะได้คาเข็มไว้แบบนี้
อ่าแล้วขึ้นมาที่
สูติ แล้วก็มานอนรอที่สูติ เก็บสามเข็มหลังกลืนน้ำตา แต่ผลออกมาแล้วค่ะทุกคนก็ ผ่านนะคะ แต่ผ่านแบบฉิวเฉียดมาก คือยังยิ้มได้นะเพราะว่าผ่านแต่ก็คือผ่านแบบฉิวเฉียดก็คือคุยกันแล้วว่าจะยังคุมน้ำหนักคุมอาหารต่อนะคะ แต่ว่าอาจจะมี cheat meal สักสัปดาห์ละครั้งอะไรเป็นกำลังใจให้ตัวเองและลูกนะคะ นี่ก็คือมันตรวจสี่ครั้งใช่ไหมทุกคนค่ามันห้ามเกินด้านหลัง แต่ของแป้งก็คือค่าได้ตามด้านหน้านะคะ ก็คือมีครั้งที่สองอ่ะก็คือหนึ่งชั่วโมงหลังกลืนน้ำตาลอ่ะ จัดการได้ไม่ดีเนาะก็คือมันห้ามเกินร้อยแปดสิบแต่ว่าแป้งได้สองร้อยหกเหมือนตอนกลืนห้าสิบกรัมเลย อันนั้นก็คือ เอ่อ ห้ามเกินร้อยสี่สิบแป้งได้ร้อยห้าสิบสองอืม แล้วหลังจากนั้นก็คือดีขึ้นแต่ก็ฉิวเฉียดมากๆนะคะร้อยห้าสามร้อยห้าห้าเนี่ยร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบคือแบบมันใกล้จะเกินมากๆ ก็คือถ้าเกิดว่าผิดปกติสองค่าในสี่ค่าก็ถือถึงจะนับว่าเป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือผิดปกติหนึ่งค่าก็เลยรอดตัวไปนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แฮม รอดตัวไป